สวัสดีคร
ครัับ
บ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีนะครับผมจะมาไขข้อสงสัยครับเกี่ยวกับการให้คะแนนของ ONE Championship ที่แฟนเพจเนี่ยสอบถามมาเยอะมาก ว่ากฎการให้คะแนนเนี่ยเป็นยังไง เวลาดู ONE Championship เนี่ยจะได้ดูแล้วเข้าใจกันนะครับโดยวีนี่ฮะวิทยากรของเรานะครับผมนั่นก็คือคุณปายนะครับผมประธาน ONE Championship ของประเทศไทยนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับครับผมเนี่ย ขอสอบถามมาในเรื่องของ kickboxing ในเรื่องของมวยไทยแล้วก็ MMA วิธีการให้คะแนนนะครับผมของ ONE Championship เนี่ยเป็นยังไงฮะเวลาดูจะได้เข้าใจแล้วก็สนุกไปกับมันได้
โอเคก็เริ่มของเป็นตัวมวยไทยกับ kickboxing ก่อนนะเพราะว่าจริงๆสองอันเนี้ยวิธีระบบการให้คะแนนใช้เกณฑ์และตรรกะเดียวกัน
ครับผม อืม
นะครับโดย ONE Championship เนี่ยมวยของเราเนี่ยเราจะเน้นให้คะแนนในเรื่องของการออกอาวุธแล้วก็ความเสียหายนะครับโดยที่จะมีลำดับความสำคัญ
อ่าตรงจุดนี้
ของวิธีของเรียกว่ารูปแบบต่างๆเช่น
ครับ
ลำดับที่สูงที่สุดแน่นอนก็คือการที่ว่าความเสียหายที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยถูกน็อกดาวน์ก็คือน็อกดาวน์คือล้มแล้วก็มีการนับ1 ถึง 8 แล้วก็ continue ต่อได้หรือว่า
อืม ครับผมอ่า โอเค
เห็นความเสียหายที่ว่า เกือบจะ finish
อ่า
fight ได้อาจจะไม่โดนน็อกดาวน์แต่สมมติอาจจะแบบโดนต่อยแล้วแบบเซแล้วแบบ
มึน
ร่างกายมึนเห็นได้ชัดหรือโดนแบบเตะเจาะยางแล้วเหมือนกับว่าแบบขากระโผลกกระเพกจนแบบที่เรียกว่าแทบจะถูกเผด็จศึกได้จากการโดนอาวุธเนี่ยอันนี้จะอยู่ในลำดับที่สูงที่สุด
อ่า กระเพก อ๋อ โอเค อ่าโอเคก็คือ
นะครับ
damage ที่รุนแรงที่แบบว่าเกิดอาการเลย
รายละเอียดที่รุนแรงที่ทำให้เกิดอาการแล้วก็เกิดอาการชนิดที่ว่าเกือบจะ finish fight ได้
ครับ อืม
ลำดับที่รองลงมาเนี่ยก็คือความเสียหายนะครับความเสียหายเนี่ยก็มีลำดับขั้นเหมือนกันเช่นความเสียหายที่เบาที่สุดคือความเสียหายที่เป็นพื้นผิวเนอะเช่นแบบว่าอาจจะมีแบบแผล
ครับ อืม
แบบบนผิวใบหน้าถากหรือบางทีแตกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคนชอบคิดว่าจริงแตกในความเสียหายสูง
ถากอย่างนี้ใช่ไหมครับตรงต่อย อ๋อจริงๆไม่ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
แตกนี่จริงๆแบบบางทีไม่ต้องอะไรมากบางทีหมัดเฉี่ยวอะแค่นวมมันเฉี่ยวบางทีมันก็แตกได้แล้วนะ
อืมอืมใช่ใช่ผมเคยโดน นี่ครับแอดมินทีก็เคยโดนนะครับผมโดนหมัดของแพทริกนี่แหละ <laughs> แตกเลย
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดการอาการแตกนั้นน่ะมันไม่ได้แบบเป็นที่จุดสำคัญมากเช่นแบบมันไม่ได้แบบตรง
ครับ อ่า
เปลือกตาที่แบบทำให้เหมือนกับว่า continue fight ต่อแบบลำบากเนี่ยพวกเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นลำดับความเสียหายที่เป็นพื้นผิว
มองไม่เห็น พื้นผิว
แผลแตกแผลแบบ
อันนี้คือจะเบาหน่อย
ที่แบบมีรอยแดงบ้างอะไรบ้างหรือแบบอาการบอบช้ำแบบที่อยู่แค่ในระดับพื้นผิวเท่านั้น
อืม ครับ
นะครับกับมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น บาดเจ็บแบบความเสียหายแบบช้ำในเนอะ
ช้ำในอันนี้ก็คือจะหนักกว่าจะให้คะแนนดีกว่าอืม
หนักกว่า ใช่ได้คะแนนดีกว่าหรือว่ามีเห็นได้ชัดเจนว่าเวลาโดนอาวุธแล้วโครงสร้างสะเทือน
อืม
เช่นถูกเตะเจาะยางปุ๊บแล้วแบบมีขา
ครับ
ก็
โดนเข่าแล้วแบบ
มีขาสะเทือนหรือว่าหลังจากโดนเตะปุ๊บเรารู้สึกได้ว่าเขาเหมือนแบบเริ่มแบบ switch stance หรือเปลี่ยนการลงน้ำหนักเพื่อเป็นการบอกเลยว่าเอ้ยอันนี้เจ็บจริง
อ่า คือมีอาการให้เห็นเลยว่าโดนแล้วก็คือแบบเฮ้ยมี
ใช่ โดนแล้วแบบมีอาการหรือแบบสมมติแบบโดนถีบปุ๊บแล้วแบบร่างกายสะเทือนแล้วแบบล้มกลับหลังกระเด็นกลับหลังไปแต่ไม่ใช่แบบว่าแบบเรา
อืม กระเด็น
step back
อ่าไม่ใช่คนละแบบ
แล้วแบบโดนถีบมันกรรมการเราจะแยกออกว่าเฮ้ยอาวุธแบบไหนที่แบบโดนแล้วเนี่ยคือเป็นการที่แบบเสียหายที่มันมีเกิดแรงกระแทกจริงหรือชกหัวเงี้ยถ้าชกแล้วแบบปึ๊ก
อืม
แล้วแบบไม่เป็นอะไรอย่างที่แบบรถถังชอบทำเนี่ยกับที่ชกชกแล้วแบบมีหัวสะเทือนเนี่ยอันเนี้ยอย่างแน่นอนที่หัวสะเทือนเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นความเสียหาย
อ๋อโอเคที่โดนแล้วก็แบบว่า อ่าโอเค ที่มากกว่า
ที่เยอะกว่านะครับ
อืมโอเค
กับอีก 3อีกอันนึงก็คือเป็นความเสียหายที่เรียกว่าเป็นแบบสั่งสม
ครับ
เช่นแบบมันจะโดนแบบช็อตสองช็อตอาจจะแบบไม่เห็นผลอะไรมากแต่ว่าพอมันโดนแบบสามสี่ยกแล้วเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ย
อืม
ชายโครงเริ่มแบบมีรอยช้ำ
เริ่มไหม้ <laughs> เริ่มช้
หรือแบบขาที่โดนเตะเริ่มแบบเห็นเลือดคั่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะนับได้ว่าเป็นแบบความเสียหายแบบสั่งสม
ำอืมโอเค ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ย อยู่ในเกณฑ์ที่สูงแต่ก็ไม่สูงเท่าพวกน็อกดาวน์กับการเกือบจะเผด็จศึกอะไรตรงนี้ได้นะครับถ้าในกรณีที่ทั้งสองคนเนอะความเสียหาย
พวกเนียน็อกดาวน์ ครับ
ไม่ต่างกันมาก
ครับ
ก็จะเริ่มดูที่ว่าการออกอาวุธ
อ่าใครออกเยอะกว่าอืม
ว่าอาวุธเข้าเป้ามากกว่าใครออกเยอะกว่าใครออกเข้าเป้าตรงนี้มากกว่าแล้ว
อืมอืม
เข้าเป้าเนี่ยก็คือต้องเข้าเป้าไม่ใช่แบบแตะๆแล้วแบบเหมือนไม่สะเทือนเลยแต่ต้องพอเห็นได้ว่าเอ้ยมันเป็นอาวุธที่แบบมีประสิทธิภาพนะมัน landing มันเป็น
อืม ครับ
clean shot นะมันไม่ได้แบบถูกป้องกันอะไรอย่างนี้นะ
โอเค ก็คือถ้าสมมติว่าเตะมาแล้วยกบังอะไรแบบนี้ก็ยังถือว่าไม่เข้าเป้า
ไม่ก็ยังถือไม่เข้าเป้ายกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยกบังปุ๊บแล้วแบบสะเทือนแล้วแบบเกิดล้มนี่อันนี้โอเค
อืม อ้าวโอเคกระเด็นอ่า
อันเนี้ยมัน
มัน
ทะลุกาด
ทะลุกาดใช่
<coughs> ใช่นะครับถ้าการออกอาวุธดูไม่ต่างกันมากเนี่ยเราก็อาจจะต้องเริ่มดูที่เรื่องของเขาเรียกว่า
ครับ
aggression หรือการควบคุมการพยายามที่จะเป็นคนที่พยายามจะเผด็จศึกมากกว่า
อ่าการเข้าทำ ครับ
หรือว่าการเรียกควบคุมสถานการณ์ตรงนี้มากกว่าไปจนถึงถ้าแบบบางทีคนไทยก็จะมองว่าแบบทรงมวย
อืม มวยบุกมวยถอยตรงมวย
ทรงมวยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นคะแนนที่ต่ำมากๆแล้วจริงๆไม่ค่อยเข้ามาเป็นปัจจัยมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยความเสียหายกับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบใครเป็นคนที่แบบเหนือกว่าใครในตรงนี้นะครับซึ่งระบบเนี้ยเป็นระบบที่เราใช้ทั้งในมวยไทยแล้วก็
อืม อ่าโอเค อืม
kickboxing นะครับแต่
อืม
kickboxing ก็ต่างกันที่ว่าอาจจะไม่มีการ
อ่าใช้ศอก
ศอกแล้วก็จะไม่มีการโน้มคอตีเข่าแล้วก็เวลาที่ clinch เนี่ยหรือการที่เรามีการกอดกันเนี่ยเราก็จะแบบไม่ได้ให้เขา spend เวลาในตรงนั้นมาก
ครับ อืม
นะครับหรือว่าถ้ามวยไทยกอดคอหรือ clinch ได้แต่ต้องมีการออกอาวุธที่มันมีความเสียหายหรือดูมี
อ่า ครับ
Impact เนี่ยตลอดเวลาถ้าเริ่ม กอดแล้วแบบไม่ค่อยออกอาวุธมากหรือกอดแล้วแบบเหมือนแบบตัวเริ่มเสียหลักแล้วพิงกรงหรือพิงเชือกกรรมการก็จะเริ่มแยกอย่างเงี้ยแล้วก็เราใช้ระบบที่ว่าเป็น
อ๋อ โอเค
10 point must system นะก็คือตัดสินให้คะแนนทุกยกเป็น
ฮะ การให้คะแนนแบบ อ่า
10 เป็นแบบ 10 10 10 9 10 8 ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Championship Fight ก็จะเป็น 5 ยก
ห้ายกใช่
นะครับก็เรียกว่าเป็นให้ความสำคัญเรื่องความเสียหายการออกอาวุธ
เป็นหลักเลย
มากกว่าเรื่องของทรงมวย
ครับผมอ่าโอเค
แล้วก็ไม่มีเรื่องของคะแนนต่อรองของแบบ บอร์ดการพนันเนี่ยเข้ามาเอฟเฟกต์ได้แน่
<laughs> บางทีมันจะมีเรื่องของแบบว่าเขาเรียกอะไรคะแนนบรรยากาศคะแนนสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้
ๆคะแนนบรรยากาศไม่มีอันนี้ไม่มีต่อให้แบบโดนชกแล้วแต่ทำท่าเหมือนกับว่าแบบเอ้ยตัวเองไม่เจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเห็นเลยว่าเฮ้ย
อ่าโอเค ไม่เป็นอะไรไม่เจ็บเออ อาการมันออกเออ
ช้ำนะหรือว่าอาการมันออกนะหรือหัวสะเทือนนะยังไง
ก็คะแนนก็ไป
กรรมการเขาก็ติ๊ก
อื
ครับ
โอเคครับผมก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับผมอันเนี้ยจะได้ทราบกันนะครับผมว่ามวยไทยกับ kickboxing ของ ONE Championship เนี่ยตัดสินแบบไหนให้คะแนนยังไงนะฮะก็คืออย่างที่บอกนะมีคะแนนเป็นแบบ10 10 19อะไรก็ตามแต่ที่กรรมการมองเห็นนะฮะก็ต้องดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าใน MMA จะแตกต่างออกไป
อ่า MMA จะมีความแตกต่างนิดหน่อยเพราะว่าMMA
อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแตกต่าง
เนี่ยเราใช้สิ่งที่ว่าเป็นเหมือนกับglobal rule set เนอะซึ่งถ้าจะแตกต่างกับอย่างของแบบรายการทางฝั่งตะวันตก
ครับผม ฮะ
ส่วนมากอย่างเช่นแบบ UFC หรือ Bellator อะไรก็ดี
ครับ
เพราะว่า global rule set ของเราเนี่ยเรา พยายามตั้งใจจะให้เรียกว่ารูปแบบของเกมของ MMA อ่ะมันกระตุ้นให้ไปสู่การเผด็จศึกเนอะให้แบบไม่เราไม่ต้องการสร้างระบบที่ทำให้เกิดการต่อสู้ที่เพื่อเหมือนกับจะเอา
อืม
point กันเป็นยกๆนะซึ่งเป็นต้องว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของระบบ
อ่า เอาแค่คะแนน
Unified Rules หรือที่ใช้ base มาจาก 10 point must system ที่ให้คะแนนเป็นยกๆเนี่ย
ครับผม
ที่ว่าด้วยรูปเกมของ MMA เนอะมันมีทั้งต่อยเตะ
อืม
มันมีทั้ง
ยืน
clinch มันมีทั้งการทุ่ม การล็อก การกด ground control ต่างๆเนี่ยทำให้บางทีมิติการที่ต่อสู้เพื่อ เฉือนกันด้วยคะแนนเป็นยกๆ
อ่า
และ save ตัวเองเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าแต่พอเรา
อ๋อ
introduce เรียกที่ว่าการตัดสินแบบที่ว่าดูจากภาพรวมของทั้ง fight
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น 3 ยก
ก็คือ
5 ยกเนี่ย
3ยกและ5ยกก็คือ
ใช่เราไม่ได้ให้คะแนนเป็นยกๆสำหรับ MMA
ไม่ได้ให้คะแนนเป็นยกๆสำหรับ MMA นะครับผมอันนี้จะได้เข้าใจนะบางคนเนี่ยมองไปเอาดูมวยไทยดู kickboxing มาแล้วมาดู MMA เนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ้ย ONE Championship ก็ให้เป็นยกๆด้วยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคือเป็นภาพรวมของ fight เลยนะครับทั้ง3ยก
ใช่ เพราะอันเนี้ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าสมมุติใน 5 ยกเนี้ย นักกีฬามุมแดงเนอะ
ครับ
เขาชนะเอา point นักกีฬามุมน้ำเงินไปได้ 4 ยก
ครับ
อาจจะแบบความเสียหายอะไรไม่มากเนอะ
อื ม
แต่เกิดสมมติในยกสุดท้ายอ่ะนักกีฬามุมน้ำเงินอ่ะ ใจสู้สู้ฮึดขึ้นมาแล้วเหมือนแบบทำน็อกดาวน์ได้พยายามเกือบจะ
ครับ อ่า
finish fight คนที่เป็นมุมแดงได้มีโอกาสนะที่เขาจะสามารถพลิกมาชนะได้แต่ถ้าเกิดเป็นระบบตัวของอย่าง
อ่า ครับ ที่จะพลิกมาชนะอืม
Unified Rule ที่ให้คะแนนเป็นแบบ
ครับ ให้นำยก
10 point must system เนี่ยถ้าคุณชนะไป 4 ยกเนี่ยยังไงยก 5 ไม่มีผลต่อให้คุณทำอะไรก็ตามยกเว้นแต่คุณน็อกหรือ
ใช่
submission เขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
อ่าใช่หรือว่าจะต้องจบเกมให้ได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แต่ว่าด้วยรูปแบบแบบเนี้ยมันทำให้เรามองว่านะว่า fight อ่ะมันมีโอกาสกระตุ้น
ครับ
ให้คนเนี่ยอยากจะเหมือนกับพลิกสถานการณ์อยากจะเผด็จศึกตรงเนี้ยมากกว่า
พลิกสถานการณ์
แล้วก็อะไรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ต่อให้คุณนำเขา3-4
ครับ
ยก
อืม
แต่คุณอาจจะถูกพลิกแบบเพียงแค่ยก 2 ยก
อืม
เดียวเนี่ยแล้วก็พลิกกลับเขาก็พลิกกลับมาชนะคุณได้
ก็คือสามารถถล่มคืนกลับมาได้ถ้าสมมติว่า
ถล่มคืนกลับมาได้ใช่ใช่
แบบ มีจังหวะให้ทำ
มันใช่ผมว่ามัน exciting กว่า แล้วก็เคยเห็นเคสแบบเนี้ยก็เคยเกิดขึ้นในการแข่งขันของเรา
ครับ ใช่ ใน ใช่ใช่
ด้วยเหมือนกันแล้วเรารู้สึกเฮ้ยอันเนี้ยมันสนุกแล้วมันลุ้นกว่าแล้วมันไม่สร้างสไตล์การต่อสู้ที่มันผมรู้ว่ามันเอาเปรียบคนดูอะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าเหมือนกับเน้นเก็บคะแนนอย่างเดียวเน้นแบบว่าหา point กันอย่างเดียว
เอา point กันมากเกินไปใช่
โอเคครับโอเคเนี่ยฮะก็เป็น รูปแบบของการตัดสินนะครับผมที่อยากให้ทางผู้ชมเนี่ยได้รับชมนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยว เสริมนิดนึงเพราะเกณฑ์การให้ระดับการให้คะแนนเหมือนกันนะของ MMA เนี่ยก็ใช้ตรรกะคล้ายๆกับของมวยไทยหรือ
ครับผม ของ MMA ใช่ไหมฮะใช่ใช่
kickboxing แต่ว่าจะมีความแตกต่างก็ตรงที่ว่าแทนที่จะเป็นแค่เรื่องของแบบ น็อกดาวน์
ครับ
หรือนะหรือ near finish ก็จะมีเรื่องของ near finish ที่เป็นทางด้านของแบบพวก submission ด้วย
Submission อ่า
เช่นแบบถ้าเกิดแบบนักกีฬาคนหนึงเนี่ยจับคู่ต่อสู้ใส่อยู่ในท่าล็อกหรือ submission แล้ว เราเห็นได้ว่าเฮ้ยอันนั้นนะท่าล็อกนะต่อให้เขาหลุดออกมาได้ แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายที่เขาเกือบจะถูก submit ได้เนี่ยอันเนี้ยเขาจะได้
อ่า เกือบ เกือบจะโดนล็อก
point ในระดับที่สูงจะเห็นได้ว่าบางทีกรรมการเราใช่ไหมเวลาที่เกิดการล็อกขึ้นแล้วเขาแบบ
อ่าใช่
catch catch เนี่ยอันเนี้ยเป็นการบอกว่าเอ้ย
อ่าใช่ก็คือบอก บอก
ในมุมกรรมการนะอันเนี้ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายสำหรับนักสู้อีกคนนึงแล้วนะตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ช่วย
มันเกือบแล้ว อืม ครับ
เหมือนกับ sig ให้กับกรรมการที่ให้คะแนนรอบๆได้ด้วยว่าโอเค
กรรมการทั้งสามคน
ตอนเนี้ยตำแหน่งเพราะเขาไม่ได้สามารถเห็นได้ใกล้ชิด
ใช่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 มุมมองมันไม่ถึง
แบบใช่ตัวกรรมการที่อยู่บนเวทีตรงนี้นะครับก็นั่นแหละอย่างว่าพวกน็อกดาวน์กับเนี้ยแต่ของ
อืม โอเคครับ
MMA ไม่มีน็อกดาวน์เพราะคุณถูกชกล้มปุ๊บเนี่ยคุณซ้ำต่อได้เลย
ใช่ใช่จับเลย
แต่ว่าการที่แบบถูกต่อยแล้วล้มอันแน่นอนมันก็เหมือนกับน็อกดาวน์แต่แค่ไม่มีการกรรมการเข้ามานับ
อ่า มัน อ่าใช่ใช่
นะครับแต่พวกนี้แน่นอนได้คะแนนที่ดีและสูงกว่าระดับความเสียหายนะครับซึ่งระดับความเสียหายเนี่ยก็แน่นอนก็ใช้ตรรกะเหมือนกับใน
ครับ อืม แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันนะแต่ว่าความเสียหายมันก็จะมีมิติทั้งที่เป็นพวก striking ด้วยกับพวกที่เป็น
ครับ
grappling ด้วย
ใช่ใช่
เหมือนกัน เช่น ถ้าคุณถูก ล็อกคอหรือถูก guillotine choke นานๆเนี่ยมันความเสียหายมันก็สั่งสมนะเช่นแบบพอคุณออกหลุดออกมาได้แต่ว่าเฮ้ยแบบสภาพร่างกายความเหนื่อยล้าความอะไรเนี่ยมันก็สามารถนับได้ว่าเออเนี่ยมันก็เป็น
อ๋อโอเค หลุดออกมาได้อ่า มันเหนื่อย
damage เหมือนกันนะต่อให้การล็อกนั้นมันไม่ได้เผด็จศึกแต่มันสามารถเห็นว่าเฮ้ย
อืม ครับ
คุณแขนแบบอาจจะแบบมีเอ็นมันจะแบบมีเสียหายบ้างอะไรบ้าง หรือแบบการเคลื่อนไหวคุณเริ่มไม่เหมือนเดิมเนี่ยในสายตากรรมการก็จะเห็นว่าโอเค
อืม
attempt submission นั้นต่อให้ไม่ได้เผด็จศึก แต่สร้างความเสียหายได้เพราะฉะนั้นความเสียหายไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกิดกับแค่พวก striking เพียงอย่างเดียวนะครับ grappling กับ
อืม แค่ต่อยเตะอย่างเดียวอ๋อ โอเค
submission เนี่ยก็สามารถให้ความเสียหายตรงนั้นได้ แล้วก็
อืม
พอลงมาถัดลงมาก็แน่นอนถ้าเกิดฟอร์มของการต่อสู้กับ grappling เนี่ยไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยเราก็จะเริ่มดูว่าเออใครคือคนที่เรียกว่า คุมเกมการต่อสู้หรือเป็น
อ่า
aggressive เป็น aggression ตรงนี้มากกว่ากันนะครับเราจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับ
อืม
take down หรือ ground control มากเท่ากับอย่างของอย่างเช่นอย่างมุดใน UFC แต่เราจะพยายามไปเน้นเอาเรื่องของความเสียหาย
ครับ ครับอ๋อ
ตรงนั้นมากกว่า
โอเคงั้นพวกไอ้คะแนน takedown กับ ground control ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพูดถึงจะมองในเรื่องของ
ไม่ได้เยอะมาก
damage กับการ
damage ใช่ damage กับความเป็นแบบผู้รุกแล้วก็พยายามที่จะเผด็จศึก
ทำ damage พวกนี้มากกว่า อืม อ๋อโอเคครับผมเนี่ยฮะก็บางทีเพราะว่าอย่างไฟท์ที่ผ่านมาเนาะที่แอดมินทีเห็นก็คือของส่งชิงหนานกับทางแองเจล่าเนาะบางคนก็จะไม่เห็นไม่เห็นในตัวใบให้คะแนนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเป็นแบบนี้แต่ว่าพอถ้าเกิดคุณมาดูใบให้คะแนนเราจะเห็นเลยว่ากรรมการมองตรงกันหมดทั้ง3คนมองตรงกันหมดเลย
อ่า ใช่ ใช่ เพราะด้วยเพราะระบบการให้คะแนนแบบเป็นทั้งไฟต์อ่ะมันยากกว่า
ใช่ ใช่จริงๆจริงๆใช่ก็
มัน challenge มากๆเพราะคุณจะต้องแบบเหมือนแบบจำสถานการณ์ในแบบแล้วก็ดูภาพรวมของทั้ง
อ่าใช่ใช่
fight แล้วก็คุณต้อง
ก็
make decision เพราะว่าใน
ใช่
ONE Championship ไม่มีเสมอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น MMA kickboxing หรือมวยไทย
อืม
ถ้าคะแนนสองคนออกมาเท่าๆกันมากกรรมการคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ชนะ
อืม โอเคครับผมเนี่ยฮะก็เป็นอย่างที่บอกนะครับผมมันก็จะทำให้เวลาเราเข้าใจกติกาแล้วเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมันก็จะสนุกมากขึ้นเราจะดูออกว่าเอยเออตรงนี้เนี่ยใครชนะใครไม่ชนะนะครับผมอ๋ออันนี้มันมีอีกอันนึงที่แบบเพิ่งล่าสุดเลยที่เพิ่งจัดมาการสู้กันระหว่างจอห์นเลนิงเกอร์กับ
อืม อ๋อฟาบริซิโออันเดร
ที่เกิด ใช่ครับที่วันนี้เกิดเอ็กไซส์นั่นแหละเออโอเคมันเข้าใจได้คืออย่างที่เห็นน่ะก็คนที่คนดูก็น่าจะดูออกนะว่าฝั่งของอังเดรเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่คะแนนนำเพียงแต่ว่าพอดีมันไม่จบใน3ยกเนาะมันกลายเป็นว่า
เออ อ่าใช่
มันจบกลางยกก่อน
อืม
ถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องตัดสินไปไม่มีการตัดสินถูกไหมฮะ
เป็น no contest เพราะว่า fight อ่ะมันยังไปไม่เกินครึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดไปเกินครึ่งแล้วเนี่ยจะดูกันที่คะแนนแล้ว
อืม อ่า
ว่าที่ผ่านมาใครทำคะแนนได้มากกว่ากันแล้วคนที่คะแนนมากกว่าก็ชนะแต่เผอิญว่า
ใครใครคะแนนได้มากกว่า อืม
fight นั้นโชคร้ายที่ <laughs> อันเดรไปฟาวเขาก่อนที่จะเกินครึ่งไม่งั้นเขาก็คงอาจจะได้แชมป์ไปแล้ว
<laughs> อ่าน่าเสียดาย เนาะ ใช่ครับผมคือถ้ามันจบยก3มันก็คงจะตัดสินกันไปที่คะแนนไปเลย
ใช่เพียงแค่เลย
ครึ่งหนึ่ง
เลยครึ่งหนึ่งของยกที่สามใช่มันก็ถือว่าแบบก็ใช้ระบบการตัดสินแบบนับคะแนนได้แหละ
ของยกที่3 ใช่ไหมฮะ ครับผมก็น่าเสียดายเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นไฟท์ที่มันแล้วก็แบบทำได้ดีมากๆเลยกับนักกีฬาที่เป็นซูเปอร์สตาร์ขึ้นมานะครับก็ยังไงครับผมฝากติดตามนะครับทั้ง
ใช่ใช่ ใช่
ONE Championship นะครับผมแล้วก็ ONE ลุมพินีรวมถึง Fairtex Fight Road to ONE นะครับที่จะมาให้เราได้รับชมกันอย่างเต็มที่แน่นอนฮะในปีหน้านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับทั้งแฟนเพจ ONE Championship Thailand นะครับรวมถึงมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ONE ลุมพินีที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับยังไงฝาก ไว้เลยนะฮะติดตามได้ทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับวันศุกร์
เวลาประมาณกี่โมงครับ
เดี๋ยวจะมีประกาศออกมาสู่แต่เป็นช่วงค่ำ
ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหม อ๋อโอเคเป็นช่วงเวลาค่ำใช่ไหมครับแล้วก็ช่องก็ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหม
นะครับ ใช่ช่วงเวลาค่ำ ก็เดี๋ยวจะมีประกาศข่าวดี
ได้ครับผมยังไงเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินทีจะพยายามอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รับชมกันครับ มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็จะพยายามมาหาคำตอบให้ครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หน่อยครับสวัสดีครับ